สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผม BlueGodVampire นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนผู้เล่นใหม่นะครับ ในการดูค่า status ของปืนนะครับ แล้วก็จะสอนวิธีการแต่งปืนสำหรับเตรียมการเข้าสู่การ stealth นะครับ ว่าการแต่งปืนการเข้าสู่ stealth นั้นมันมีดียังไงแต่งยังไงได้บ้าง แล้วก็เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูนะครับว่าการแต่งปืนเข้าไปนั้นมันมีดีในการ stealth ยังไงนะครับ ก็เริ่มเลยกับการดูค่า status ของปืนนะครับ ก็ขอแนะนำเป็นเนี่ยนะครับ ตัวนี้ครับ M308 นะครับ Rifle ให้ดู status กันก่อนคร่าวๆนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างก็ครับ ก็คือเนี่ยครับดูที่ค่าทางมุมขวานะครับ เอาเมาส์ชี้ค่ามันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยดูทางมุมขวานะครับ คือ magazine ครับ magazine ก็คือจำนวนกระสุนที่อยู่ในปืนนะครับ คือมันยิงได้ 10 นัดต่อครั้ง แล้วก็ต้องเปลี่ยนกระสุนครับ total ammo ก็คือกระสุนที่แบกไปได้ทั้งหมดนะครับ ก็คือใน1แม็กนี่มี 10 นัดใช่ไหมครับ ถ้ามี total ammo 40 ก็จะแบกไปได้ทั้งหมด 4 แม็กครับ เต็มๆ rate of fire ก็คือจำนวน rate ในการยิงต่อวินาทีนะครับ ก็ปืนนี้สามารถความยิงเร็วอยู่ที่ 710 นัดต่อวินาทีนะครับ แล้วก็ damage นะครับ ก็คือความแรงของปืนนะครับ ปืนนี้กระบอกนี้อยู่ที่ความแรง 100 นะครับ accuracy นะครับ ขอโทษขออภัยถ้าพูดผิดนะครับ ก็คือความแม่นยำของปืนนะครับ ว่าแม่นยำยิงแม่นขนาดไหน ส่วน stability นะครับ ก็คือ stab ของปืนนะครับ ก็คือความมั่นคงของปืน ก็คือมันยิ่งค่าเยอะนะครับ ก็ลดแรงดีดของปืน ยิ่งเยอะมากเท่าไหร่แรงดีดของปืนก็จะน้อยนะครับ ปืนก็จะนิ่งขึ้น ค่า concealment นะครับ ก็คือการค่าที่ปกปิดอำพรางปืนนะครับ ยิ่งค่านี้เยอะก็จะซุกซ่อนอาวุธปืนได้ง่ายปกปิดอำพรางได้ง่าย ส่วนค่า stealth นะครับ ก็คือค่าเสี่ยงของปืนนะครับ ยิ่งเยอะมากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งดัง พอยิ่งดังเนี่ยจะทำให้ศัตรูหรือ unit ตำรวจนะครับค่อนข้างจะกลัวสำหรับคนที่ใช้ปืนดังๆ ก็ในเมื่อตอนเรายิงหรือว่าเราขู่อะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะทำให้ตำรวจนั้นกลัวได้ง่ายขึ้น แล้วก็กระโดดหลบกระสุนตีนกากลิ้งหลบกระสุนไปนะครับ โอเคครับ ก็ค่า status ปืนก็มีคร่าวๆดังนี้นะครับ วิธีการเทียบ status ปืนว่าต่างกันยังไง ก็ให้ลองใส่ไปก่อนอันนึง แล้วจะดูว่าค่าปืนนั้นต่างยังไง ก็ชี้ไปที่อีกอันนึงนะครับ มันจะบอกค่าความต่างนะครับ อันนี้ก็คือที่เราใส่อยู่อันแรกนะครับ ส่วนนี้ก็คืออันที่เราชี้นะครับ ว่าต่างกันไง สมมุติว่าอันแรกที่เราใส่นะครับ ที่เราใส่อยู่นะครับ มันจะขึ้น equip นะครับ equip ก็คือปืนกระบอกนี้ที่เราใส่อยู่มันมีแม็ก22แต่กระบอกนี้ใน1แม็กมี6นะครับ เนี่ยที่เราชี้ไปนี่กระบอกนี้มี20ค่าความต่างนะครับ ถ้ามันมากกว่าก็จะขึ้นเป็นสีเขียว แต่ถ้ามันน้อยกว่าก็จะขึ้นเป็นสีแดงนะครับ ต่อไปเราไปดูการแต่งปืนเตรียมตัว stealth ดีกว่านะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ ก็สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ก็อาจจะยังไม่มี DLC อะไรมากมาย ผมก็จะแนะนำให้ ซื้อปืนนะครับที่มีอยู่ในเกมอยู่แล้ว แล้วก็แต่งแบบ ที่มันมีในเกมอยู่แล้ว ปืนเปิน อะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่ต้องใช้ DLC ก็ผมก็จะแนะนำครับ กระบอกแรกกระบอกนี้ ก็จะมาแนะนำกระบอกเดียวนะครับ ง่ายดีก็แนะนำคาโฟเนี่ยครับ หรือว่า M4 มั้งหรือ HK เนี่ยไม่แน่ใจนะครับ กระบอกนี้ ก็กดเข้าไปเลยครับ ซื้อเลยครับ เรามาดูวิธีแต่งกันดีกว่า อย่างแรกครับผมเป็นคนที่มี DLC ค่อนข้างจะเยอะนะครับ มันมีซื้อ DLC ก็จะไม่สอนแต่งแบบที่ใช้ DLC นะครับ ก็จะสอนแต่งแบบที่เกมมันมีให้อยู่แล้ว หรือของฟรีเดิมๆนะครับ เราก็จะมาดูที่ค่านี้ concealment อย่างที่บอกนะครับ ค่านี้มันคือค่าปกปิดอำพรางอาวุธ เราก็จะเลือกแต่งที่มันบวกอันเนี้ยเยอะๆนะครับ ก็ดูที่ตัวปืนนี้ มาถึงก็แต่งเลยครับ barrel นะครับ คือลำกล้องปืนนะครับลำกล้องปืน เราจะแต่งอันนี้ครับ short barrel นะครับ ให้สั้นลง ครับ บวก concealment 2 นะครับ ก็ถือว่าเยอะ สำหรับของฟรี อันต่อไปนะครับ เป็น low profile suppressor คือที่เก็บเสียง จะเรียก silencer suppressor ที่เก็บเสียงก็ได้ ก็แนะนำให้ใส่อันนี้นะครับ เพราะว่ามันไม่ลบ concealment เท่าไหร่ นะครับ ส่วนสองนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ เพื่อเพิ่มความแรง เพิ่มความแม่นอะไรก็ว่าไป อันนี้มันเป็น DLC ครับ ไม่ขอแต่ง ขอแต่งอันนี้แล้วกันนะครับ concealment นะครับ บวก1ดูนะครับ ค่า detection risk กับ concealment นะครับ มันจะมีผลต่อ ค่าของ 2 ตัวนี้นะครับ จะมีผลต่อเนื่องกันเสมอ ถ้าเราใส่แต่งปืน ที่เป็นค่า concealment เข้าไปบวก1ปุ๊บ detection จะลดลงไปเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวดูกัน ลดลงไปเยอะเลยทีเดียวครับ ใส่เข้าไปบวก1จาก10เหลือ7ครับ เห็นไหม ต่อไปครับ เลเซอร์ก็ไม่แนะนำให้ติดนะครับ เพราะว่ามันบวกมันลบค่า concealment นะครับ มีอันนี้ที่ไม่ลบนะครับ มันก็คือ DLC ก็ขอไม่แต่งแล้วกันนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ ส่วนนี้นะครับค่า stab นะครับทำให้ปืนนิ่งขึ้น ก็แต่งไปก็ได้ครับ ไม่ลบไม่เพิ่มอะไร ถือว่าเป็นค่าที่บวกนี้สมควรแต่งครับ ไม่ลบอะไรเลยนะครับ ต่อไป lower recover ไม่มีครับ magazine มีอยู่แล้วครับของฟรี นะครับ บวกค่า concealment 1นะครับ เดี๋ยวดู detection risk นะครับว่า ถ้าแต่ง concealment เข้าไปบวก1แล้ว detection risk จะเหลือเท่าไหร่บวก1เข้าไปลบเหลือ6นะครับ sight ก็ไม่แนะนำให้ใส่ครับสำหรับปืน stealth เพราะว่ามันไม่มี ค่าไหนที่ บวก concealment เลยครับ มีแต่ลบทั้งนั้นเลย ส่วนสต็อกนะครับ คือพานท้ายของปืนนะครับ มีอันนี้เยอะสุดแล้วครับ บวก concealment 3นะครับ ใส่เข้าไปเลย ตอนนี้ค่า detection นะครับ เหลือ 3 ค่า detection เหลือ 3 ก็คือค่าที่ต่ำสุดแล้วนะครับ ในเกมไม่สามารถต่ำลงได้กว่านี้ เหลือ 1 เหลือ 2 เหลือ 0 นี่ไม่ได้แล้วครับ ก็คือปืนหลักนะครับ แนะนำให้เป็นปืนนี้แต่งเสร็จแล้ว ปืนรองแนะนำนะครับ ปืนนี้ครับ Bernetti 9 ครับ ก็คือใส่กระบอกนี้กระบอกเดียวก็เหลือ 3 แล้ว ถ้าไปใส่กระบอกอื่นนะครับ เหลือ 6 เหลือ 19 เนี่ยไปเรื่อย ยังไม่ได้แต่งก็เถอะ มันเป็นปืนฟรีนะครับที่มีอยู่ในเกมพอใส่เข้าไปปุ๊บ แล้วจะทำยังไงให้ปืนนี้มันเก็บเสียงได้ด้วย ก็ใส่อันนี้ครับ Size doesn't matter suppressor นะครับ ก็คือไซส์เก็บเสียงอันเล็กจิ๋วนะครับ ใส่เข้าไปเลย มันเป็นเก็บเสียงนะครับ ก็ยังไงค่า detection ก็ยังเหลือ 3 อยู่เหมือนเดิมครับ เท่านี้ครับ เราก็สามารถ stealth ได้แล้ว เห็นไหมครับ ค่า detection เหลือน้อยมาก ลืมแนะนำมีดนะครับ มีดก็แนะนำให้เป็นมีดอะไรก็ได้ที่ใส่แล้ว concealment ค่า detection เนี่ยครับ ตรงนี้ไม่เพิ่ม อาจจะเป็นแปรงสีฟันก็ได้นะครับ เบาดี มีดอันนี้ก็ได้เบาดีเหมือนกันนะครับ อันนี้ได้มาจาก community item นะครับและแปรงสีฟันก็ได้ อันนี้ก็ได้เหมือนกันครับ ก็ส่วนดักไว้ก่อนนะครับเผื่อบางคนที่ว่าถามว่าทำไมอัพแล้วใช้แต่งปืนตามนี้แล้วทำไมมันยังเหลือ 4 ก็ผมก็จะแนะนำให้อัพ skill นี้นะครับ ของสาย Fugitive นะครับ ก็อัพไป1ขั้นนะครับ มันจะทำให้ Melee Weapon นะครับ Melee Weapon นะครับ มันบวกค่า Concealment 2 ครับ ก็จะทำให้เหลือ 3 นะครับ ก็จะอันนี้ก็จะพร้อม stealth แล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาทดสอบกันดูครับว่า Concealment น้อยๆเนี่ยมัน stealth ต่างกับ Concealment เอ้ยไม่ใช่ Concealment ครับไอค่า detection ตรงเนี้ยครับ น้อยๆนะครับ เหลือ 3 กับ detection 75 หรือว่ามากกว่านี้มันต่างกันยังไง เดี๋ยวพากันเข้าไปดูนะครับ เนี่ยครับ ปืนแรกนะครับ ใช้ปืนนี้ครับ ปืนที่ 2 ใช้ปืนนี้ครับ ตามที่สอนแต่งตะกี้เลยครับเดี๋ยวลองเข้าไปดูกัน ครับก็กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับ กับการทดสอบปืนนะครับสำหรับการ stealth นะครับ ที่แต่งไว้ตะกี้นี้เรามาทดสอบกันดูว่าค่า detection risk นะครับ ที่เหลือแค่ 3 เนี่ย มันจะดีกว่ายังไงในการ stealth นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่หน้ากากนะครับดูนี่ครับมองกล้อง
Here. Or you can count on me when the shit
ชีสเนี่ยครับเห็นไหมครับ กล้องกว่าจะร้องครับ ค่อนข้างจะนานพอสมควร เดินผ่านถ้าเดินผ่านปกติมันไม่ร้องครับ มันไม่แจ้งเตือนใดๆนะครับ
Hey.
เราเดินลองเดินเฉียดยามดูครับมีตกใจเล็กน้อยครับ แต่ไม่ถึงกับชักอาวุธนะครับนี่ครับเดินผ่านดูอีกรอบนึงตกใจเล็กน้อยครับผ่านกล้องครับนะครับเดินผ่านคนนะครับเดินผ่านห้องนี้สบายครับ คนไม่สงสัยเราอยู่แล้วตำรวจเดินไปหน้ามันก็ยังไม่ตกใจนะครับ
Hey.
นี่ครับเดี๋ยวเรามาลองใส่หน้ากากดูนะครับ ถืออาวุธแล้วใส่หน้ากากแล้วนะครับนี่ครับกล้องก็ค่อนข้างจะเหมือนเดิมนะครับ ว่าไม่ตกใจเร็วเท่าไหร่มีระยะอยู่นะครับ นี่เดดวิดนะครับเดดวิดนะครับนี่ครับ เดินแวบๆให้ยามเห็นหน่อยครับ ดูดิว่ามันจะตกใจมีเวลาโอกาสให้หลบครับ มันไม่ได้ตกใจได้ง่ายครับสำหรับ concealment เท่านี้ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะมาลองดูกันนะครับว่า ไอการใส่ skill เดียวกันเลย แต่ว่า ค่า detection ที่มันมากๆเนี่ย มันจะต่างกันขนาดไหนเดี๋ยวไปลองดูกันครับ ครับกลับมาอีกครั้งแล้วนะครับ กับการทดสอบปืนในการ stealth นะครับ เดี๋ยวคราวนี้ผมจะเอาปืนเดิมเนี่ยแหละครับ คาโฟเนี่ยครับไปแต่ว่าการแต่งปืนเป็นการแต่งแบบ ไม่ได้สำหรับมา stealth นะครับ ดูครับค่า detection 32 ครับ ค่า detection 32 นะครับ จากเดิม 3 นะครับ ลองเปลี่ยนมาดูกัน ลองดูซิว่า ทดสอบดูซิว่า การเดินผ่านกล้องผ่านยามนี่ ต่างกันกว่าเดิมมากแค่ไหนครับ ลองดูครับ มองกล้องหน่อยครับ มาถึงครับ โอ้โห เยอะเลยครับ ค่ากล้อง ตกใจมา
I'll wait.
Go on then, laddie.
ครึ่งหลอดแล้วครับนี่
I got your back if the heat comes.
I'll yank your arse out of the fire.
เต็มมากนี่ครับตำรวจลองเดินเฉียวโอ้โห ระยะแค่นี้ครับ ตกใจแล้ว ยังไม่ทันทำอะไรเลย ระยะเฉียดๆนี้มันก็สงสัยอยู่ตลอดเวลาครับ นะครับ ตกใจครึ่งหนึ่งเลยครับ ถือว่าหนักพอสมควร ยากขึ้นพอสมควร แล้วเดี๋ยวเราลองมา เลื้อยผ่านกล้องดูนะครับ สำหรับคนทั่วไปก็ยังปกติอยู่นะครับ ถ้าเราไม่ใส่หน้ากากสำหรับคนทั่วไปก็ยังปกติ แต่คราวนี้เราก็จะมาลองใส่หน้ากากดูแล้วลองเลื้อยผ่านกล้องไม่มีกล้องให้เลื้อยผ่าน เดี๋ยวลองกล้องข้างบนดูนะครับนี่กล้องตัวนี้นะครับเดี๋ยวลองใส่หน้ากากดู ดูซิว่ามันเห็นเร็วขนาดไหนโอ้โหเห็นเร็วมากครับ นี่ครับโอ้เห็นอย่างเร็วครับ แป๊บมานิดนึง อันนี้ยังไม่เห็นครับ ตอนนี้เห็นแล้วครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับความต่างของการ detection เยอะๆ กับน้อยๆครับ32ก็ยังไม่ค่อยเห็น ความต่างของคนทั่วไปเท่าไหร่นะครับที่เห็นความต่างก็คือ มันมาถึงหลอดเต็มครึ่งหลอดเลยอย่างเงี้ยมันเห็นไกลมากเลยครับอย่างนี้เป็นต้น แต่ถ้าเรา concealment ต่ำๆนะครับคือเดินมาตรงนั้นมันก็ยังไม่เห็นเราได้ง่ายขนาดนี้ ครับก็ให้ดูความต่างนะครับ ส่วนเรื่องของคนที่บอกว่าเอ้าแต่งแล้วปืนไม่แรง แต่ง concealment แล้วปืนไม่แรง แต่ง concealment เยอะๆ detection น้อยๆแล้วปืนไม่แรงก็คือเนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าตำรวจยังไม่ alert นะครับยังไม่ตกใจแบบนี้ ไม่ว่าจะยังไงครับปืนแรงมากน้อยแค่ไหนคือยิงนัดเดียวตายครับจะที่ตัวที่หัวหรือที่อะไรถ้าตำรวจยังไม่
Nothing happening over here.
alert ขึ้นสีแดงนะครับ ปืนอะไรก็แล้วแต่คือยิงนัดเดียวตายหมดครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับไม่มากก็น้อยแล้วก็ ผู้เล่นเก่าบางคนที่ยังไม่ค่อยเข้าใจการแต่งปืน stealth นะครับก็ยังเห็นอยู่เวล100กว่า200แล้วเข้ามา stealth แบบพกปืนหนักๆมาอย่างนี้ concealment 50 60 75พกเข้ามาก็มีครับก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับไม่มากก็น้อยนะครับขอขอบคุณที่รับดูรับชมและรับฟัง เหมือนเดิมนะครับก็สนใจก็สอบถามหรือว่า Subscribe ได้นะครับคลิปดีๆก็พยายามจะอัพลงให้เรื่อยๆถ้าว่างนะครับขอบคุณครับผม